สวัสดีครับผมโน้ตจาก ZoomCamera ครับวันนี้เราจะมารีวิวเจ้าเลนส์ตัวนี้ครับ 16-35 f2.8 G-master ครับผมเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ สำหรับเลนส์ 16-35 f2.8 GM ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเลนส์ Wide Zoom นะครับเป็น1ใน3กษัตริย์ของ Sony นะครับก็คือ 16-35 f2.8 24-70 f2.8 70-200 f2.8 ประมาณนี้นะครับซึ่งตัวอื่นๆก็รีวิวกันไปพอสมควรแล้วนะครับก็เรามาดูเลนส์ตัวนี้บ้างนะครับก็เลนส์ 16-35 ตัวนี้นะครับแน่นอนว่าเป็น Ultra Wide Zoom เนาะเหมาะสำหรับถ่ายวิวถ่ายคนก็พอได้นะครับถ่ายคนติดวิวอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ได้การละลายหลังมานิดๆหน่อยๆนะถ้ามันประกบอยู่บน full frame เนี่ยมันก็พอที่จะทำการละลายหลังได้หรือว่าใครจะเอาไปถ่ายแนว Vlog ก็ได้นะครับ Vlog เนี่ยนะครับ
สมมติว่าคุณจะ Vlog ด้วย 16 มิลนะครับ นี่มุมวันนี้เลยมันกว้างอ่ะอันนี้ standard นะหรือว่าเอาแขนเข้ามานิดนึงถ้าเมื่อยถืออย่างเงี้ยชิวๆถ้าดูภาพจะเบื้องหลังจะเห็นว่าผมหดแขนเข้ามาหน่อยหนึ่ง เนี่ยคุณก็จะสามารถถ่ายด้วยเลนส์ 16 มิลชิวๆแบบนี้ได้ อันนี้ Active Mode แบบยืดแขนเต็มๆเนี่ยพิ้วๆเห็น รายละเอียดข้างนอกเนี่ยโอ้โหถือสบายเนี่ยหลอกกัน 3-4 คนเนี่ยชิวๆแต่แขนมันจะเมื่อยนั่นเองทีนี้ถ้าสมมุติว่า ถ้าเราทำแบบนี้ หุบขึ้นมาอีกหน่อยแบบที่ผมทำนี่ มันจะไม่เมื่อยแบบนี้เนี่ย Active Mode คุณก็ยังสามารถที่จะ Vlog ได้แบบสบายๆเห็นไหมแบบเนี้ยเนี่ยเห็นท็อปด้วยเห็นไหม อุ้ยผมตกเลย ผมตก
ลมพัดลมพัด
คุณเข้ามาสิ Active Mode พร้อมกับ
เข้ามาแล้ว
Vlog กัน 2-3 คนนี่ชิวๆได้อีกคนหนึ่งด้วยเนี่ย
สบายสบาย
ก็ถือว่าเป็นเลนส์ที่กว้างนะครับด้วยความที่มันเป็น Ultra Wide นะมันก็สามารถที่เอาไปประกบกล้อง Full Frame นะครับแล้วก็เปิดกันสั่นเป็นแบบ Active Mode อะไรเงี้ยนะครับถือด้วยมือเปล่าเนี่ยก็คือเหลือๆนะครับเก็บได้เหลือๆ Vlog ได้สบายๆหรือในการถ่ายวิดีโอมุมที่มันแคบๆมากๆอย่างเช่นบนรถหรืออะไรเงี้ยนะครับหรือว่าในสถานที่ที่มันแคบๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะเก็บได้ดีกว่านะพื้นที่จำกัดจำเขี่ยที่ต้องการพื้นที่ถอยมากๆเนี่ยเราก็ไม่สามารถทำได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้เลนส์ที่เป็น Ultra Wide หน่อยเนี่ยมันก็จะช่วยได้ในส่วนนี้นะครับประมาณนี้แล้วกันนะจริงๆ Sony G-master เนี่ยมันก็จะมี Ultra Wide Zoom อีกตัวหนึ่งนะก็จะเป็น 12-24 f2.8 เหมือนกันนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมติดใช้ช่วง 16-35 มากกว่านะครับเพราะว่ามันก็มีใช้มาตั้งนานแล้วแหละนะครับ 16-35 มันเป็นช่วงแบบช่วงมาตรฐานนะพูดง่ายๆนะครับพอเคยลองใช้ตัว 12-24 f2.8 ตัวนี้นะครับได้ไปลองใช้รู้สึกมันค่อนข้างกว้างกว้างจนแบบรู้สึกว่าไม่ถนัดนะครับถนัดกับช่วงนี้มากกว่าเพราะว่าได้ใช้บ่อยใช้อยู่แล้วใช้มาตั้งนานกันแล้วนะครับประมาณนี้นะสำหรับเลนส์ตัวนี้นะครับบอกราคาค่าตัวกันก่อนเลยนะครับอยู่ที่ 77,990 บาทนะครับราคาขนาดนี้นะครับ GM อย่างนี้นะครับมันคุ้มค่าไหมมันสุดจริงไหมนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันในรีวิวนี้ครับผม อันดับแรกเราไปดูกันที่ body วัสดุแล้วก็ขนาดน้ำหนักอะไรประมาณนี้กันก่อน รูปร่างหน้าตาเนี่ยก็บอกได้เลยว่าโขลกกันออกมาตามแบบฉบับของ Sony GM เลยนะครับ ในส่วนของพื้นผิวเนี่ยก็ยังเป็นในส่วนของพื้นผิวยิงทรายเหมือนเดิมนะครับกันลื่นนะเหมือนตัวอื่นๆนะครับวัสดุโดยรวมก็ถือว่าแน่นงานพรีเมียมนะครับสมฐานะของ GM อยู่แล้วก็เลนส์ GM เนี่ยเรื่องวัสดุเวลาที่เราไปจับถือเนี่ยก็ถือว่าแน่นไม่ปองแปงแน่นอนนะครับทีนี้เรามาดูที่ตัวกระบอกเลนส์กันบ้างนะครับวงแหวนปรับซูมเนี่ยจะอยู่ด้านหลังนะครับส่วนวงแหวนปรับโฟกัสเนี่ยจะอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็จะไม่มีวงแหวนปรับรูรับแสงที่กระบอกเลนส์นะครับเหมือนพวกเลนส์ fix นะจริงๆมันมี 70-200 อีกตัวนะ 70-200 ตัว 2 นะครับตัวนั้นเป็นรูรับแสงที่กระบอกเลนส์เหมือนจะเป็นเลนส์ซูมตัวเดียวเลยมั้งที่มีปรับรูรับแสงได้ที่กระบอกเลนส์นะครับส่วนตัวนี้ก็จะไม่มีนะครับทีนี้นะครับเรามาดูด้านข้างกันบ้างว่าให้ปุ่มอะไรบ้างนะครับด้านข้างเนี่ยก็จะมีในส่วนของสวิตช์ AFMF ให้นะครับแล้วก็ปุ่ม Focus Hold Button นะครับมาให้ซึ่งก็มีแค่นี้เลยครับแล้วก็ในส่วนของปุ่ม Focus Hold Button เนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาไปทำการ custom เป็นอย่างอื่นได้ที่เราใช้บ่อยๆก็ว่ากันไปนะครับประมาณนี้เรามาดูกันที่ท้ายเลนส์กันนิดนึงแล้วกันนะครับในส่วนของท้ายเลนส์เนี่ยก็ต้องบอกว่าเปลือยๆอ่ะมันไม่มีกระจกข้างหลังปกติเลนส์ GM เนี่ยมันต้องมีกระจกข้างหลังเพื่อกันแบบฝุ่นเข้าแล้วก็เช็ดทำความสะอาดง่ายๆหน่อยแต่ตัวเนี้ยมันไม่มีมันทะลุเข้าไปเห็นเลนส์ชิ้นหลังสุดเลยอะไรเงี้ยนะครับมันก็อาจจะรู้สึกว่ามันโหดร้ายไปหน่อยว่าบางทีฝุ่นมันเข้าง่ายนะครับประมาณนี้มันเข้าไปปุ๊บทีนี้เราไปหมุนเข้าหมุนออกนะด้วยความเป็นเลนส์ที่เป็นเลนส์ซูมด้วยนะครับมันก็จะไปหมุนเข้าหมุนออกอ่ะซึ่งมันก็ทำให้ฝุ่นมันเข้าไปอยู่ใน เลนส์ได้ง่ายนะครับประมาณนี้นะก็แอบจะตกใจนิดหน่อยอยู่เหมือนกันว่าทำไมมันไม่มีมา ทีนี้ในส่วนของหน้าเลนส์นะครับก็จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 82 มิลนะครับก็ยังถือว่าหาฟิลเตอร์มาใส่ได้สบายๆแหละก็ยังดีนะครับส่วนใหญ่ ultra wide ที่ระยะ 16 มิลเนี่ยนะครับ 16 35 อะไรเงี้ยมันก็ยังสามารถที่จะหาพวกฟิลเตอร์มาใส่ได้นะไม่ได้หายากอะไรยังหมุนฟิลเตอร์เกลียวใส่ได้นะครับไม่เหมือน 12 24 นะอันนั้นก็เป็นแบบนูนเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะใส่ฟิลเตอร์แบบปกติทั่วไปเป็นแบบเกลียวหมุนเข้าไปได้นะครับประมาณนี้นะซึ่งตัวนี้นะครับสำหรับสายแลนเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานร่วมกับพวกฟิลเตอร์แบบฟิลเตอร์แผ่นอะไรเงี้ยนะครับก็เอาไปถ่ายวิวกันให้เต็มที่เลยนะครับยังสามารถที่จะใช้งานกับฟิลเตอร์แผ่นได้นะครับโดยส่วนตัวเองเนี่ยผมก็ลองเอาไปประกบคู่กับตัว H&Y นะครับ K Series นะครับซึ่งเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะว่า H&Y ตัว K Series นะครับที่เป็นฟิลเตอร์แผ่นเนี่ยเขามีอะแดปเตอร์สำหรับตัว 1635 เนี่ยต่างหากนะครับจะไม่ได้อยู่ในชุดนะครับซึ่งไอตัว adapter ring ตัวนี้มันมีความพิเศษยังไงก็คือว่า adapter ring ตัวเดิมเนี่ยนะครับเวลาที่เราใส่ฟิลเตอร์ไปที่ 16 มิลนะกว้างสุดๆนะ2แผ่นเนี่ยมันก็จะปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับพอเราใส่ไป 3 แผ่นเนี่ยมันจะเริ่มเห็นขอบนิดหน่อยมันจะเริ่มติดขอบนั่นเองนะครับโดยทั่วไปก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้ใช้ 3 แผ่นเท่าไหร่เพราะว่า CPL มัน drop in อยู่แล้ว แล้วก็มี อาจจะเป็น ND สักตัวนะฮะแล้วก็ GND สักตัวหรือว่า reverse แล้วแต่สถานการณ์นะเต็มที่มันก็ ใส่เพิ่มไปข้างหน้าอีก 2 แผ่นอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยจะเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยจะมีขอบมืดให้เห็นเท่าไหร่อยู่แล้วในสถานการณ์ทั่วไปนะสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะใส่ ND เพิ่มเข้าไปอยากยาวนานมากขึ้นอะไรเงี้ยพอใส่เป็น 3 แผ่นเนี่ยอะแดปเตอร์ตัวเก่าเนี่ยนะครับมันจะทำให้ติดขอบนิดหน่อยนะแต่ว่าตัวใหม่ใส่ไป 3 แผ่นก็ไม่ติดขอบนะครับประมาณนี้แหละนะครับประมาณนี้สำหรับตัว H&Y K Series นะครับทีนี้ในส่วนของขนาดนะครับด้วยความที่เป็น Wide Zoom แล้ว f มัน 2.8 f ค่อนข้างกว้างนะครับบอกเลยว่ามันก็ไม่ใช่เลนส์ที่ขนาดเล็กเท่าไหร่นะครับหลักๆในรีวิวนี้นะครับผมประกบอยู่บนกล้อง A7C นะครับ A7C เนี่ยมันค่อนข้างที่จะตัวเล็กอยู่แล้วนะครับกลายเป็นว่าเลนส์เนี่ยมันอลังการกว่ากล้องแล้วนะประมาณนี้นะครับแม้ว่าเลนส์ตัวนี้นะครับจะดูมีขนาดที่อลังการอยู่เล็กน้อยนะครับแต่ว่าน้ำหนักเนี่ยเขาก็ไม่ได้หนักอย่างที่คิดนะครับน้ำหนักเลนส์เนี่ยอยู่ที่ 680 กรัมเท่านั้นเองนะครับซึ่งถ้ามองว่าเป็นเลนส์ Ultra Wide Zoom f2.8 นะครับผมก็มองว่าถือว่าไม่หนักนะ เราไปต่อกันที่เรื่องความคมแบบสรุปนะครับความคมเนี่ยเท่าที่ผมได้ไปทดสอบมานะครับกลางภาพเนี่ยเรียกได้ว่าคมใช้การใช้งานได้เลยที่ f2.8 นะครับมันอาจจะไม่ได้ถึงกับเลนส์ fix อ่ะแต่สำหรับเลนส์ซูมก็ถือว่าดีมากๆนะครับ ส่วนความคมที่ขอบภาพ drop ลงมาน้อยมากๆนะบอกได้เลยนะครับตั้งแต่ที่ f2.8 แล้วนะครับตามแบบฉบับของเลนส์ GM เลยนะครับเมื่อหรี่ f ให้แคบลงไปเรื่อยๆนะครับที่ประมาณ f 5.6 f8 f11 ประมาณนี้นะครับความแตกต่างของความคมเนี่ยจะเริ่มเดายากแล้วเริ่มดูยากแล้วถือว่าเลนส์ตัวนี้สามารถใช้ได้เลยนะครับที่ 5.6 f8 f11 เนี่ยชิวๆเลยนะครับได้เลย 3F เนี่ยนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็อาจจะใช้ f8 f11 กันบ่อยกว่าอะไรเงี้ยนะครับพอเริ่มหรี่ไปแคบกว่านั้นเป็น f16 f22 อะไรเงี้ยจะเห็นว่าความคมมันจะ drop ลงจาก f11 ไปนิดนึงนะ drop ลงไปตามลำดับนะครับแต่ไม่เยอะนะน้อยน้อย เรามาพูดถึงเรื่องการละลายหลังแล้ว bokeh นิดหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าด้วยความที่เลนส์ตัวนี้แม้ว่าจะเป็นเลนส์ Ultra Wide Zoom นะ แต่ว่าด้วยความที่ f 2.8 นะครับ แล้วก็ประกบกับ Full Frame อะไรเงี้ยนะครับ มันก็ยังพอที่จะทำละลายหลังได้บ้างนะครับ โดยเฉพาะการถ่ายอะไรที่ใกล้ๆนะครับ โดยที่ภาพตัวอย่างของผมเนี่ยเป็นรูปลูกเนาะ ก็เป็นเด็กนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเข้าใกล้เขาได้มากขึ้น เพราะว่าตัวเล็กใช่ไหมฮะ พอเข้าใกล้เนี่ยก็จะเห็นการละลายหลังที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยเฉพาะการถ่ายครึ่งตัวอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นชัดมากยิ่งขึ้น แต่ว่าพอเป็นผู้ใหญ่เนี่ยนะครับ ถ่าย top เนี่ยก็อาจจะเห็นเหมือนน้อยลงนะครับ โดยหลักๆเนี่ยผมมองว่าที่ ครึ่งตัวเนี่ยพอละลายหลังได้บ้างนะครับ ถ่ายคนติดวิวหรืออะไรเงี้ยนะครับ ถ่ายเต็มตัวก็พอได้แต่ว่าก็ไม่เยอะนะครับ แล้วก็ที่ 35 มิลนะครับ ก็จะละลายหลังได้เยอะกว่าที่ช่วง 16 มิลนะครับ ตามสูตรอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ในส่วนของ bokeh นะครับ ด้วยความที่เลนส์ตัวนี้นะครับ มันทำละลายหลังได้นะครับ แน่นอนว่ามันก็สามารถที่จะทำให้เกิด bokeh ได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ ง่ายเหมือนเลนส์พวกที่ f 1.4 หรือว่าเลนส์ช่วงที่เป็น tele แล้วก็ f กว้างๆอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าก็พอทำได้นะครับแม้ว่ามันจะไม่ใช่ bokeh ลูกใหญ่โตมโหฬารอะไรมากมายนะครับแต่ว่า bokeh ที่ได้เนี่ยค่อนข้างที่จะละมุนทีเดียวนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นอานิสงส์จากเลนส์ XA นะครับExtreme Aspherical นะครับที่เขาใส่มาด้วยนะครับที่เป็นเลนส์ที่ค่อนข้างที่จะเรียบมากๆนะครับสำหรับตัว XA ตัวนี้นะครับก็ทำให้ตัว bokeh เนี่ยมันเรียบเนียนละมุนนะครับไม่เกิด onion ring เลยนะครับรวมถึง blade นะครับที่มีถึง 11 ใบเนี่ยทำให้ตัว bokeh เนี่ยมันค่อนข้างกลมถือว่าทำได้ค่อนข้างดี ในเรื่องความบิดเบี้ยวเนี่ยก็ถือว่ามีเลยแหละนะก็บอกตรงว่ามีเลยแหละนะครับก็เป็นเลนส์วายนะแต่โดยส่วนตัวผมถือว่าน้อยนะโดยส่วนตัวผมมองว่าน้อยนะที่ช่วง 16 มิลเนี่ยจะเห็นว่ามันปล่องตรงกลางนิดนึงนะครับพอเราซูมไปที่ 35 มิลนะครับก็จะมีอาการเบี้ยวลดลงมากๆนะครับแต่ถ้าสังเกตดีๆเราจะเห็นว่ามันมีความเว้าเข้านิดหน่อยเข้ากลางนิดหน่อยซึ่งจากการใช้งานนะครับถ้าเราอยู่ในมุมระนาบที่ปกตินะครับที่ตรงๆเนี่ยก็โอกาสที่มันจะเบี้ยวก็ไม่ค่อยเยอะนะครับยกเว้นว่าเราจะงัดจะกดอะไรเงี้ยมันก็ถึงจะเห็นว่ามันเบี้ยวนะประมาณนี้นะครับผม เรามาถึงเรื่องความเร็วโฟกัสกันบ้างนะครับเลนส์ตัวนี้ก็ถือว่าทำงานโฟกัสได้ค่อนข้างเร็วนะก็เร็วดีทีเดียวนะครับแต่การทดสอบเข้าๆออกๆอะไรเงี้ยนะครับด้วยความที่เขาใช้ตัวระบบโฟกัสนะครับเป็น DDSSM นะครับย่อมาจาก Direct Drive Supersonic Wave Motor นะครับหรือว่าพูดง่ายๆมันก็คือตัว Linear Motor เนี่ยแหละ2ชุดด้วยกันนะที่ขับเคลื่อนด้วย Pistol Drive นะครับซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันมีจุดเด่นที่ความรวดเร็วแม่นยำอยู่แล้วนะครับแล้วก็ความเงียบด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมเนี่ยเท่าที่ผมลองใช้นะก็ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างดีเลยนะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วสำหรับเจ้าเลนส์ GM ตัวนี้ครับ ถัดมาที่เรื่อง focus breathing กันบ้างนะครับหรือว่าเลนส์ breathing อะไรเงี้ยก็แล้วแต่จะเรียกนะครับตัวนี้นะครับในส่วนของ focus breathing เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีให้เห็นนะครับก็มีให้เห็นเลยทั้งที่ 16 มิลนะครับแล้วก็ที่ 35 มิลเลยนะครับก็ตามสไตล์ Sony นะครับมักจะมีเลนส์ breathing ให้เห็นอยู่แล้วนะครับจริงๆมันก็เป็นจุดอ่อนอย่างหนึ่งของเลนส์ Sony หลายๆตัวเหมือนกันนะที่มีเลนส์ breathing ค่อนข้างเยอะนะครับก็อาจจะต้องทำใจนะครับแต่ว่าโชคดีที่จะบอกว่าโชคดีดีไหมเพราะว่ากล้อง A7 Mark IV เป็นตัวเดียวนะครับที่แก้ไขเลนส์ breathing ได้ในตัวกล้องนะครับก็ว่ากันไปนะแต่ถ้าใครไม่ได้ใช้ A7 Mark IV ก็ตามนั้นครับก็ มีเลนส์ breathing ครับ ถัดมาเรามาดูกันที่การคลาดเคลื่อนของสีบ้างนะครับทั้ง CA แล้วก็ LOCA นะครับเลนส์ Sony 16-35 f2.8 GM ตัวนี้ผมค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะที่เขาทำเรื่องการคลาดสีได้ดีมากๆครับจากการทดสอบเนี่ยผมทดสอบหลายรอบด้วยนะเพราะว่าแบบทดสอบครั้งแรกแล้วรู้สึกเฮ้ยไม่มีจริงอะอะไรเงี้ยนะครับก็เลยทดสอบหลายๆรอบหลายๆสถานการณ์นะครับ ก็ตามนั้นครับว่ามันไม่มีแทบไม่มีคือไม่มีเลยดีกว่าใช้คำว่าไม่มีก็ได้นะครับอย่าง CA เนี่ยขอบม่วงนะครับมันก็จะเป็นที่ จุดโฟกัสใช่ไหมครับ เท่าที่ดูหลาย ๆ สถานการณ์เนี่ยไม่เจอเลยน้อยมากไม่มีเลยดีกว่านะครับ น้อยมาก ๆ นะครับ ส่วน LOCA เนี่ยมันก็จะเกิดที่ไม่ใช่จุดโฟกัสอ่ะมันจะเป็นข้างหน้ากับข้างหลังจุดโฟกัสนะครับ ช่วงที่เอาโฟกัสออกไปทั้งข้างหน้าและข้างหลัง สีก็จะไม่เหมือนกันนะ ข้างหน้าก็จะเป็นสีม่วงนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นสีเขียว ตัวนี้จากการทดสอบแล้วนะครับ ทั้ง 2 ช่วงเลยทั้ง 16 ทั้ง 35 นะครับที่ f 2.8 ไม่มีเลยนะครับ น้อยมากๆ ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับในเรื่องของ CA หรือว่าในเรื่องของการคลาดเคลื่อนสีนะครับเรียกว่าไม่ธรรมดานะนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเกิดจากการออกแบบที่ดีมากๆ หรือว่าเลนส์ชิ้นเลนส์ ED ชิ้นเลนส์นู่นนี่นั่นพิเศษที่เติมเข้ามานะเราไม่รู้ว่าเหตุผลเป็นเพราะอะไรกันแน่นะครับ เพราะว่าหลายๆเลนส์ที่มันมีเลนส์ ED มันก็ยังมีนะ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้เลนส์ตัวนี้นะครับทำเรื่อง CA แล้วก็ LOCA ได้ดีมากๆตัวหนึ่งนะครับ เท่าที่ผมได้ลองสัมผัสเลนส์มาเลยครับ มาต่อกันที่เรื่อง Ghost กับ Flare กันบ้างนะครับ แม้ว่าเจ้าเลนส์ Sony 16-35 GM ตัวนี้นะครับ จะมีการเคลือบ Nano AR Coating มานะครับ แต่ก็ต้องบอกตรงๆว่าถ้าย้อนแสงจริงก็ยังเห็นอยู่นะ ก็ยังเห็นในส่วนของ flare ให้เห็นอยู่บ้างนะครับ Ghost ไม่ค่อยเห็นนะ แต่ว่าจะเห็น flare ซะเยอะนะครับ ถ้าที่ f กว้างๆนะครับ อย่าง f 2.8 เนี่ยจะเห็นไม่ชัดเท่าที่ f แคบๆอย่าง f 22อ่ะแน่นอนมันเป็นประมาณนั้นอยู่แล้วนะครับ เลนส์ทุกตัวก็เหมือนกันนะครับ อย่างที่ f 2.8 เนี่ยผมมองว่ายังไม่เยอะเท่าไหร่นะ ยังอยู่ในระดับที่ยังพอรับได้นะ มันก็เห็นบ้างแต่เห็นไม่ชัดนะครับ แต่ถ้าแคบไปเรื่อยๆไปถึง f 22 เนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ มีเห็นการ reflect ของตัวชิ้นเลนส์เนี่ยออกมาค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วก็มีความเซอร์ไพรส์อยู่หน่อยๆ ตรงที่ว่ามันเกิดวงแหวนที่ขอบๆนะครับเป็นวงแหวนรุ้งอ่ะซึ่งจะเห็นที่ช่วง 16 มิลนะครับที่ 35 มิลเนี่ยไม่ค่อยเห็นปกติผมไม่ค่อยเจอในเลนส์ที่ราคาสูงขนาดนี้นะส่วนตัวผมเป็นคนชอบอะไรแบบนี้นะ defect อะไรแบบนี้ผมชอบผมก็อาจจะถ่ายเพื่อให้เห็นบ้างในบางครั้ง แต่ว่าถ้าสำหรับคนที่ซีเรียสแล้วก็ไม่อยากได้จริงๆเนี่ยจำเป็นที่จะต้อง เบี่ยงมุมหลบด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งนะผมมองว่าตอนที่ผมทดสอบเลนส์ตัวนี้นะครับ แดดมันแรงมากนะครับ มันก็ยิงมาตรงๆแบบแรงๆแบบนี้นะครับ ก็เลยก็ค่อนข้างทำร้ายเลนส์อยู่เหมือนกันนะประมาณนี้นะครับ แต่ก็เห็น <laughs> พูดยังไงของผมวะประมาณนั้นแหละ แต่ว่ามันก็มีให้เห็นนะครับ ซึ่งก็แอบแบบตกใจอยู่เหมือนกันว่าเลนส์ระดับเกรดราคาขนาดนี้มันมีด้วยเหรออะไรประมาณนี้ไม่รู้ว่าคนอื่น test แล้วเป็นไงเหมือนกันนะ แต่ผมอะ test แล้วเจอนะประมาณนี้ครับผม มาต่อกันที่ Star Effect นะครับหรือว่าแฉกไฟนั่นเองนะครับเลนส์ตัวนี้นะครับมี blade ทั้งหมด 11 blade นะครับซึ่งเป็นแบบ circular ด้วยนะครับก็คือมันจะแบบซ้อนๆกันอยู่ไอ้ blade แบบนี้นะครับมันจะกลมกว่า blade แบบธรรมดานะซึ่ง ใน GM เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น Circular Blade ทั้งหมดเลยนะครับยิ่ง 11 blade ก็ยิ่งกลมเข้าไปอีกนะเพียงแต่ว่าพอมันเป็น 11 blade เนี่ยนะครับในส่วนของแฉกนะครับมันจะกลายเป็น 22 แฉกเลยนะครับ มากันยุบยับเลยนะครับในส่วนของแฉกนะครับโดยที่เลนส์ตัวนี้นะครับแฉกมาค่อนข้างไวก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์อีกแล้วนะครับจาก f 2.8 กว้างสุดไปที่ f4 นะครับไปแค่ stop เดียวเนี่ยนะครับเราก็เริ่มเห็นแบบหางมาแล้วเริ่มเห็นหางแฉกมาแล้วนิดหน่อยนะครับพอเราหลีแคบลงไปเรื่อยมันก็จะเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับที่ราวๆ f11 เนี่ยก็เห็นแบบชัดแบบเป็นแฉกแล้วอ่ะซึ่งก็หลังจาก 11 มานะครับเป็น 16 เป็น 22 อะไรเงี้ยนะมันก็จะแฉกมันก็จะแหลมขึ้นชัดขึ้น f22 มันก็จะชัดที่สุดตามระเบียบนะครับก็ดีนะเลนส์ที่แฉกมาไวเนี่ยนะครับเพราะว่า หลายๆ ครั้งเราอาจจะไม่ได้ต้องการที่จะไปถึง f22 อะไรเงี้ยเพื่อที่ไม่อยากให้มันเกิด diffraction แล้วภาพมันคมน้อยลงอะไรเงี้ยนะสำหรับบางคนที่ซีเรียสนะที่ต้องการคุณภาพสูงสุดของเลนส์ตัวนั้นจะทำได้อะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นข้อดีที่ว่าแฉกมันมาเร็วอ่ะไม่ต้องไปถึง f22 อะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆเลนส์ตัวนี้ความคมที่ผมดูมานะที่ f16 f22 เนี่ยก็ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะมันลดลงไปน้อยมากนะครับถือว่ายังดีอยู่นะจริงๆก็ใช้ f22 ได้นะสำหรับผมผมไม่ได้ซีเรียสมากสำหรับคนที่ซีเรียสนะครับก็ถือว่าดีอีกเพราะว่าเลนส์ตัวนี้แฉกมาค่อนข้างไวนะครับประมาณนี้นะ ในส่วนของอาการขอบมืดนะครับหรือว่า vignette อะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่จะเรียกนะครับแน่นอนว่ามันต้องมีให้เห็นอยู่แล้วครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นเลนส์ wide นะครับแล้วก็ f ค่อนข้างกว้างจริงอยู่มันไม่กว้างเท่ากับพวกเลนส์ fix พวก 1.8 1.4 อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าก็กว้างอยู่เหมือนกันเป็นเลนส์ Wide Zoom นะครับกว้างอยู่แล้วก็แน่นอนว่ามันจะมีพวกขอบมืดให้เห็นอยู่บ้างแน่ๆอยู่แล้วนะครับจากที่ผมได้ลองลบขอบมืดดูนะครับก็มันห่างจากตรงกลางไม่ถึงครึ่ง stop ดีนะประมาณ 0.3 0.4 อะไรเงี้ยผมก็มองว่ามันก็ไม่เยอะนะโดยส่วนตัวผมมองว่ามันไม่เยอะเลยนะครับก็ถือว่าใสใช้ได้นะครับโอเคเลยถือว่าอาการขอบมืดเนี่ยถือว่าไม่เยอะนะครับไม่ถึง 0.5 ด้วยซ้ำนะครับไม่ถึง 0.5 stop ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับสำหรับตัว vignette ตัวนี้นะครับซึ่งเราหลี f ไปสักประมาณ1 stop จาก 2.8 ไป 4 เนี่ยก็หายไปเยอะเลยนะครับหายไปเห็นเลยนะว่าหายไปค่อนข้างเยอะเลยในส่วนของ vignette นะพอไล่ไปจากนั้นก็แทบไม่ต่างจากกลางภาพแล้วครับผม เรามาสรุปกันนิดนึงแล้วกันนะครับหลักๆแล้วอ่ะเลนส์ช่วง 16 มิลเนี่ย 16-35 เนี่ยมันเป็นช่วงที่ผมแบบคุ้นชินอยู่แล้วผมใช้บ่อยนะเวลาที่ออกไปถ่ายพวกวิวทิวทัศน์ทีนี้เรามาแบ่งเป็นข้อๆเหมือนเดิมเนาะว่าอะไรที่ประทับใจมากๆนะครับแล้วก็อะไรที่แอบขัดใจอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับข้อดีก่อนแล้วกันนะครับคุณภาพความคมเนี่ยถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับในส่วนของการที่เป็นเลนส์ซูมนะครับแต่ว่าก็ถือว่าทำงานได้ดีคมยันขอบเลยนะครับแล้วก็คมทุกช่วงเลยนะครับที่ 35 เนี่ยก็ไม่ได้ต่างจาก 16 มากอีกเรื่องนึงที่ผมรู้สึกว่าโอเคนะแม้ว่าตัวขนาดเขาที่ค่อนข้างใหญ่นะครับแต่ว่าน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับเมื่อเทียบกับความเป็น Wide Zoom 16-35 เนี่ยซึ่งผมจับมาหลายยี่ห้อก็ตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะเบานะผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าอันอื่นเท่าไหร่แต่ว่าอันนี้รู้สึกว่ามันเบานะแม้ว่ามันจะอลังการกว่ากล้องที่ผมถือก็ตามนะแต่ว่าโดยรวมผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรมากนะครับประมาณนี้นะครับอีกเรื่องนึงนะครับที่เป็นเรื่องที่ผมค่อนข้างที่จะ Amazing Jingle Bell มากๆนะครับก็คือในส่วนของ การคาดสีทำได้ดีโคตรๆนะครับทำได้ดีมากจนแบบตกใจ น่าจะดีที่สุดเท่าที่ผมเคยรีวิวเลนส์มาเลยก็ได้นะครับไม่มีเลยนะครับถือว่าน้อยมากๆแบบไม่มีแทบไม่เห็นเลยนะลดการแก้เรื่องคาดสีไปได้เยอะเลยนะครับประมาณนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันก็ตกใจอยู่เหมือนกันว่ามันได้ขนาดนี้เลยว่าเรื่องคาดสีซึ่งหลายๆคนก็มองเป็นเรื่องสำคัญนะครับทีนี้มาถึงในเรื่องข้อสังเกตกันบ้างนะครับข้อแรกเลยก็พูดกันตามตรงนะครับว่าเลนส์ตัวนี้ผมค่อนข้างที่จะตกใจในส่วนของ flare นิดหน่อยโดยเฉพาะไอ้ flare ที่มันเป็นลุงๆวงกลมอ่ะเป็นรัศมีออกมาซึ่งมันปกติไม่ค่อยเจอกับเลนส์ราคาขนาดนี้อะไรเงี้ยนะครับไม่รู้ว่าคนอื่นเจอไหมนะครับข้อที่2นะครับในเรื่องของข้อสังเกตนะครับก็ในเรื่องของเลนส์ blitting ซึ่งเลนส์ Sony ก็มีค่อนข้างเยอะนะครับอยู่แล้วนะครับถ้าคุณซีเรียสเรื่องนี้นะแล้วคุณใช้ A7 Mark IV อยู่ก็ถือว่าคุณโชคดีไปนะครับเพราะว่า A7 Mark IV เนี่ยมันมีแก้มาให้ก็โอเคแหละคือในภาพนิ่งอ่ะมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ยิ่งเป็นเลนส์วายด้วยนะอาจจะเสียความกว้างความแคบไปนิดๆหน่อยๆไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าในวิดีโอเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าบางทีมันวืบๆวาบๆอะไรเงี้ยนะครับประมาณนี้นะข้อสุดท้ายนะก็จะเป็นในส่วนของท้ายเลนส์เนี่ยมันไม่มีกระจกกันฝุ่นเข้าซึ่ง มันแอบขัดใจนิดหน่อยเพราะว่าโดยทั่วไปอ่ะเลนส์ที่เป็น GM หรืออะไรเงี้ยมันจะมีตัวกระจกตัวนี้อยู่เวลาที่หมุน Zoom Lens ตัวนี้นะครับมันมีการยื่นเข้ายื่นออกนะครับซึ่งมันก็เหมือนกับการดูดฝุ่นเข้าไปอ่ะนะถ้าฝุ่นมันไปตกอะไรเงี้ยนะมันก็มีโอกาสที่จะเข้าไปอยู่ในตัวชิ้นเลนส์ข้างในได้มากกว่านะครับแล้วก็การเช็ดทำความสะอาดเนี่ยมันก็อาจจะยากกว่าการที่มีกระจกอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยนะก็แอบแปลกใจว่าเลนส์ G-master ตัวนี้ทำไมไม่มีมาอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะส่วนเรื่องอื่นๆที่ไม่ได้พูดถึงนะครับอาจจะไม่ได้โดดเด่นโดดเด้งขึ้นมา สะกิดจิตใจผมขนาดนั้นนะแต่ว่าโดยรวมนะครับก็ถือว่ามันอยู่ในระดับที่เป็นมาตรฐานที่ดีของเลนส์ GM อยู่แล้วนะครับทีนี้จากการใช้งานนะครับภาพรวมผมมองว่าเลนส์ตัวนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเลนส์ที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับก็ถือว่าเป็นเลนส์ที่สุดมากๆตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ ราคาก็เช่นกันสุดมากๆ 74990 นะครับในเรื่องของความคมก็ถือว่าไว้ใจได้นะครับสายวิวผมว่ามันก็ต้องมีสักตัวแหละที่เป็น 16-35 ที่จะเอาให้สุดที่สุดของ Sony นะก็ต้องเป็นตัวนี้แหละสำหรับสายวิวนะครับสายจริงจังเน้นคุณภาพนะผมมองว่า มันก็ มองหาตัวเลือกอื่นยากเหมือนกันนะในช่วงเลนส์ที่เป็น 16-35 f2.8 นะของนอกค่ายก็ Sigma เองก็ไม่มีช่วงนี้นะครับแล้วก็ จะไป fix เลยแน่นอนมันคมกว่าอยู่แล้ว แต่ว่าคุณก็อาจจะเสียความอเนกประสงค์ของการที่มันสามารถซูมได้ไปอะไรเงี้ยนะครับ ผมว่าถ้าคุณเป็นสาย G-master ถ่ายวิวจริงจังนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเลนส์ตัวหนึ่งแล้วกันที่ อาจจะมองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัว Sony 16-35 f2.8 GM ตัวนี้นะครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเลนส์ตัวนี้ก็คุยกันได้ครับผม แล้วก็สำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ